อ้าว ทักทายนะครับนะ ทักทายยามเช้านะครับนะ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องครีเอเตอร์เฮาเนาะครับพี่น้อง สู้ๆ กันต่อไปเด้อ ผู้ใดมีหยังก็ถ่ายลงไปเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ครีเอเตอร์ได้รับมอบหมายให้มาซักผ้าคือเก่าเนาะครับนะ <laughs> ยืนเฝ้าเครื่องซักผ้านะครับนะ มีหยังดีก็มาบอกกันต่อกันไปเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ทักทายคือเก่า ลุงสิทธิ์ก็สิเริ่มดีขึ้นนะพี่น้อง เริ่มดีขึ้นนะครับ เสียงอาจสิมาแหน่นิดหน่อยนะครับนะ ตอนนั้นเสียงเปลี่ยนเสียงเลยนะครับนะ เป็นไข้หวัดนี่ โอ้ สำคัญมากนะครับนะ เว้าหยังออกมาก็เป็นคนละเสียงคนละรสเลยนะครับพี่น้อง ปานนั้นก็ AI เพิ่นบ่ถิ่มนะครับนะ เพิ่นบ่ได้ว่า โอ้ คนนี้บ่สบาย เพิ่นบ่ได้ว่าเลยครับ เป็นเนาะครับพี่น้อง เพิ่นก็ต้องให้หาคลิปมาลงคือเก่า ให้มาทักทายกับหมู่กับพวกคือเก่านะครับพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ยกเว้นว่าช่วงนี้ลุงสิทธิ์บ่สบาย บ่ต้องเอาคลิปลุงสิทธิ์ก็บ่ว่านะครับพี่น้อง <laughs> มิฉะนั้นแล้วต่อสู้กันได้เด้อครับพี่น้อง ต่อสู้กันไป ลงให้สม่ำเสมอนะครับนะ เพิ่นผู้ที่มีรายได้เพิ่นก็ได้ของเพิ่นตลอดนะครับพี่น้อง เพราะว่าคลิปมันสิสร้างตัวตนของมันเองนะครับนะ คลิปมันสิทำงานของมันโดยตลอดนะครับนะ มิฉะนั้นแล้วเฮาบ่ฮู้ว่าคลิปใดสิปังบ่ปังนะครับพี่น้อง ลงตลอดนะครับ ลงตลอดเลย เพราะว่าเป็นหน้าที่ของครีเอเตอร์เพิ่นมอบมาให้นะครับนะ ชาเลนจ์ประจำสัปดาห์ก็มีนะครับนะ เฮาก็ต้องลงให้มันครบนะครับนะ ชาเลนจ์ประจำสัปดาห์ แล้วก็มีคะแนนการมีส่วนร่วมนะครับนะ มีอยู่สามข้อนะครับนะ ใต้โปรไฟล์นะครับ ใต้มือครีเอเตอร์นะ เฮาเข้าไปเบิ่งกันช่วงใดที่เฮาแผ่วๆ นะครับนะ คะแนนการมีส่วนร่วมก็ลดลงนะครับนะ เป็นสีแดงเมืองเกิ้งแล้วนะครับนะ กับรายได้นะครับนะ อีกช่องหนึ่งก็ช่องคะแนนปฏิสัมพันธ์นี่แหละเนาะพี่น้อง ผู้ติดตาม แล้วคะแนนการเข้าร่วม แล้วก็รายได้นะครับพี่น้อง ถ้าช่วงใด ถ้ามันบ่สัมพันธ์กัน เหรียญมันก็สิบ่ไหลนะครับพี่น้อง ต้องให้มันสัมพันธ์กันนะครับพี่น้อง พี่น้องมือใหม่ก็ยินดีกับผู้ที่กำลังได้รับเครื่องมือเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่ได้รับแล้วก็พยายามต่อสู้กันไปนี่แหละ ให้หาคลิปมาลงให้สม่ำเสมอ ให้ได้ซุมื้อซุมื้อนะครับนะ เพราะว่าคลิปยาวนี่สำคัญอยู่นะครับนะ คลิปสั้นก็สำคัญ แต่ว่าคือลุงสิทธิ์เว้านั่นล่ะ คันบ่มีเวลาก็ยกกล้อง นะครับนะ มันสิมีกล้องของเรียวนะครับ กล้องเฟซบุ๊กนี่ก็ได้นะครับ แต่ว่ากล้องเฟซบุ๊กนี่ มันสิส่ำกันกับกล้องเรียวมั้งนะครับนะ ยกขึ้นถ่ายแล้วมันก็แป๊บเดียวมันก็เบิดเวลานะครับนะ กล้องเฟซบุ๊กนะครับนะ มันสิส่ำกันกับของเรียวนะครับนะ มันสิบ่ได้ธรรมดา ได้เวลาหลายคือกล้องของมันติดเครื่องนะครับนะ ถ้าใช้กล้องของเฟซบุ๊กนี่คือเอาเรียวๆ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวนั้นเลย ปัจจุบันมันก็สะดวกดีนะครับนะ สิถ่ายเรียวที่ ถ้าเฮาบ่พร้อมนะครับนะ เฮาบ่ได้เตรียมสำรองคลิปไว้ เฮาก็เอากล้องของเรียวถ่ายเดี๋ยวนั้นนะครับนะ ลงเดี๋ยวนั้น แต่มันก็สิหมุนติ้วติ้วให้เบิ่งเบิดเวลาเนาะครับนะ แต่ว่าสิมาถ่ายเป็นคลิปยาวนี่มันบ่ได้นะครับนะ มันใช้ระยะเวลาประมาณนั่นล่ะ 90 วินาทีน่ะเนาะครับพี่น้อง ได้ส่ำคลิปเรียวนะครับพี่น้อง กะสิมาทักทายกันยาวๆ จัก 3 นาทีนี่กะบ่ได้นะครับพี่น้อง แต่ว่าแบบนั้นมันต้องปัจจุบันทันด่วนนะ ต้องปัจจุบันทันด่วน ที่แน่ๆ ก็ให้ลงประจำนี่แหละ อย่าล่วงเลยนะครับนะ อย่าล่วงเลยไปนะครับนะ บางคนก็ว่า โอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนี่ คือจั่งลุงสิทธิ์เว้านั่นล่ะ ความพร้อมมันบ่มีในโลกนะครับพี่น้อง ความพร้อมของครีเอเตอร์นี่บ่มีความพร้อมเลย พร้อมยามใด ยกกล้องยามนั้น คือว่าล่ะนะครับพี่น้อง ถ้าสิรอว่าแต่ โอ้ย มื้อนี้บ่พร้อม มื้อนี้บ่พร้อม ก็สิบ่ได้ลงมือจักเทื่อนะครับพี่น้อง ก็สิบ่มีความพร้อมเลยจักเทื่อ บางคนเพิ่นว่า โอ้ วันนี้อารมณ์ไม่ดี ถ่ายเป็นสิบสิบเค้กก็ไม่ได้ ว่าซั่นว่า มันก็แม่นอีหลีนะครับพี่น้อง พร้อมบ่พร้อมเฮาก็ มันก็อยู่ในเฮานี่แหละนะครับพี่น้อง ก็สิรอแต่ว่าพร้อมบ่ พร้อมบ่ จิตใจพร้อมบ่นี่ มื้ออื่นก็บ่ได้เฮ็ดนะครับพี่น้อง เฮ็ดก็บ่สำเร็จนะ <laughs> เอา มิฉะนั้นแล้ว พร้อมบ่พร้อมก็ต้องพร้อมแหละเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆ กันไปเด้อ เป็นกำลังใจให้ ทักทายครับ ทักทาย ยินดีนำผู้ที่ประมวลผลแล้ว ได้รับเงินแล้วนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ